เนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุด
เนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุด เนื้อวัว
ไม่ถูก
อ้าว ก็เห็นคนอีสานเขากินเนื้อวัวซอยจุไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ตอบไม่ได้ก็ยอมเถอะ
อ่ะคำตอบคืออะไร
หอย เพราะหอยมีอ ยอ มึงสะกดดูซิหออยหอยใช่ไหม
หออยหอย
เกาะอะไรมีนอหนูมากที่สุด
เกาะอะไรมีนอหนูมากที่สุด เกาะอะไรวะ นอนนอนนอนนึกไงวะ ไม่รู้
เกาะแน่นๆนะ น้อง สุขขังสุขคารังสุขคารูคืออะไร
สุขังสุคาลังสุคาลูคืออะไร สุขขัง สุคาลังสุคาลู สุขแล้วขังเหรอ ขังเหรอ ขังในหม้อเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้ สุขขังคืออะไร
สุขขังคือขนมครก
สุขาลัง
สุขคารังคือขนมรังผึ้ง
สุคาลู
สุขคารูคือข้าวหลาม